สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
อ มากินแตงโมหวานๆนำกันเด้อพี่น้อง
กินแตงโม
อากาศร้อน นอนยากมันร้อน ใบไม้จนบ่ติงเลยนิ่ง มามามากินแตงโมนำกัน
เด็กเกินได้ไหม
อืมบ่แดงแต่ว่าหากหวานเด้อพี่น้องเด้อสีสันเป็นแนวนี้
อืม
หวานบ่
อืมหวานอยู่
อืม
บ่แดงหักหวาน
บ่แดงหากหวาน
มักแตงโมยังไม่กินจะลาวอะแม่นบ่ลูกแตงโมลาย
แตง แตงโมลาย
อากาศร้อนบนหัวทาแป้งขออาบน้ำกันแล้วพี่น้องอันคิงเอ้ยเอาพัดลมมามันนะลูก
อืมแตงโมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี หมดทุกคน
อากาศร้อนกินแตงโม
ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ
แม่มอนละหมักเธอได้แตงโมนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินแตงโมกับแม่มอนกับน้องมนเด้อพี่น้องจะเอากระ
อย่าใกล้นั่นเด้อพัดลมมันดังเสียงพัดลมเขา
แม่น เอฟซีเพิ่นว่าเสียงพัดลม
อืมนี่เสียงพัดลม
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้เนาะถ่ายคลิปพัดลมมันเข้าในกล้องนะ
แม่น พัดลมเขาในกล่อง
หันไปหาอีแม่นะ
เดี๋ยวเลขอันนั้นไรเออเลขสำเนียงเออจังบ่ดัง
จังเย็นเจ้าบ่กินบ่นังกินมาเด้อพี่น้องมาเด้ออืมแซ่บ
อืมสวดกินสวดโมแซ่บเลยสวดโม
จะหน่อยอีแม่เมื่อไรก็จะขึ้นฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเอาแล้วเอาก็ไปหาเนาะใกล้ๆเนาะ
น้องกับเมื่อหาสามเด็ดไปเด็ดมามันไกลๆเนี่ย
แม่นแหละ
ยากพี่ซัง
อยู่พุ่นกับเฮือนอยู่พี่กับเฮือนเนาะเฮือนน้องก็คือเฮือนเจ้าของเฮือนข่อยก็คือเฮือนน้องเฮือนนำกันพี่น้อง
มันยากจำบัดจำเบอร์ก็สืบสืบ
แม่น
ทำไปเมื่อนางเป็นเพียงไก่นี่มุกอาหารสวัสดิเขต
แม่นแหละไปเด้อพี่น้องไปไปเที่ยวประเทศลาวน่าเที่ยวเด้อบ้านเมืองเฮา
จากมุกไป
น่าอยากน่ากินก็แซ่บ
บ้านแม่มอนก็ยี่สิบหกโลบ่ได้ไกลเด้อพี่น้องใกล้ๆนึงจากมุกไปบ้านแม่มอนน่ะเศร้าหกกิโลบ่ไกล
แม่นไปแป๊บเดียวก็ฮอดละเห็นบ่น้องอ้นข้ามไป
อืม สิข้ามมาตลาดมุกก็ได้ ซื้อหันซื้อนี่อยากกินของสดๆถามมาซื้อตลาดหมก
แม่นแหละมุกดาหารเฮานี่ก็อาหารทะเล
ไม่ยาก อืม อาหารทะเล
ซ้ำกันกับอยู่ทะเลเลย
อืม
สด
อาหารสดมีแต่ของสด
กุ้งเด้ตัวใหญ่
อืม
ของป่าก็มีเด้อพี่น้องแต่ของป่าก็อยากนักหน่อยจักหน่อยแพง อาหารทะเลนี่ พอซื้อบ่แพง สองสามร้อยบาทสำคัญกับอยู่ทะเลคือกัน ตัวใหญ่พร้อม
สำคัญ อืม
อยู่ทะเลกันแต่ว่าถูกนะ ดีบ่ดีทะเลแพงกว่าอยู่มุกอีกแม่เอ้ย บ่แม่นอันอาหารทะเลเขามาทางเวียดบ่จัก อืมทางระยองแพงได้
แพงระยองก็แพงระยองก็แพง
ระยองมันเป็นพื้นที่แบบว่าค่าครองชีพมันสิแพงกว่าทางอีสานเฮาอยู่พี่น้อง
อืม
เบิ่งจากค่าแรงแล้วค่าแรงอยู่ระยองนี่สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อวันเด้ค่าแรงมื้อหนึ่งแต่อยู่มุกนี่
อืม
รับจ้างทั่วไปสองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบสามร้อยพี่น้องอืม แต่เขาเห็นในเน็ตหางานมุกดาหารไปเนี่ยนะพี่น้อง ไปเป็นแม่บ้านก็มื้อละสามร้อย คือพี่วันเราไปสามร้อยบาท อันบ้านเมียนอันงานบ้านพักเมียนรีสอร์ทหรือยังนะคะสามร้อยเนี่ย
อืม
ก็ให้รายวัน ไม่ได้ไปก็ได้ไม่ได้ไปก็ได้ ตัดหญ้าแล้วโอ้ยโล่ง มือยังขางมือข้างหลังยังข้างหลัง มือก็แล้วมันกว้างมันหนาหญ้ามันหนาได้สองเดือนแล้วบ่ตัดหาก็ตัดก่อนสิบ่ตัดน่ะบ่แม่นหยังดอกสร้างบ่ว่าง สร้างก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย
อืมบ่มีคน
บ่มีคนเฮ็ดให้
บ่มีคนว่าง
อืมไอ้ช่วงแล้วก็ ไปอันบางหนึ่งนี่เราแล้วหน้าแล้วก็ไปรับจ้างอัน ไปรับจ้างเฮ็ดอิหยังทาศอกทาสีแล้วเป็นสร้างทาสีบ้านเด้ ผัวเพื่อน
อืม อืม
โทรศัพท์ข่อยย่องของข่อยบอก
ของเขานะ แขนเดี๋ยวนี้ทางปล่อยมาหน้าเล่นเด่นไป
คลิปแม่หมอนนี่เป็นคลิปง่ายๆเด้อพี่น้องมีหยังก็กินตามประสาแม่หมอน
สบาย <laughs>
กับ ข่อยคือกันแหละง่ายๆคือกันนั่นแหละจักกินแซ่บบ่แซ่บก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเฮาเฮ็ดมาเฮาก็กินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิกด Subscribe ให้แม่หมอนก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผู้ใดบ่กดให้ก็บ่ว่ากันแล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักเนาะ เฮาเฮ็ดคลิป
ขอบใจเด้อทุกแรงเชียร์แรงใจ
โอ๊ยยุงกัด
ที่ให้กำลังใจแม่มอนทุกสิ่งทุกอย่างแม่มอนก็ขอบคุณขอบใจเนาะ
ให้กำลังใจโลดพี่น้องผู้เฒ่า
จังไหนอืม
เราได้อยู่น้ำลูกน้ำหลานบ้านปลายชีวิตเราเราก็มีความสุขแล้วมาอยู่น้ำข่อยเขาก็ลูกเราแล้วเมื่ออยู่น้ำนางอ้นกับลูกเรา แล้วก็เพิ่งกับข่อยกับนางอ้นคนอื่นเขาก็บ่ได้ยากนะแม่ดอกเขาก็ทำมาหากินรับจ้างรับบายเข้าไปพี่น้องอีแม่แล้วมีแนวกินแซ่บๆเราก็แบ่งไปให้ลูกเราแค่นั้นเองพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
นั่นแหละ
เอื้อยอ้ายก็เขาก็รับจ้าง หามีเขาให้ไถนกไถหญ้าทางหญ้าทางยุกเขาก็ไปเลี้ยงตัวเขาเองอะคือแบบ เขาก็บ่ยากนำพ่อนำแม่ล่ะพี่น้อง
อย่างเราหาสังหากิน
อืมนอกจากว่าแม่เนี่ยอยากซื้อน้ำกินไปให้ลูกกินแบบนั้นแค่นั้นเอง
เออนอกจากว่าอยากให้เขากินเออต้องจะเขากินแซ่บๆก็สึกใจลูก
แม่น
โอ้อยากให้ลูกได้กินน้ำนะ
แม่น
อืม
ผู้เป็นแม่ก็มีแต่จั่งซั้นแหละพี่น้องคือ
ก็ซื้อส่งไปให้ไปให้กินว่าซั่นซะอืมเป็นห่วง
อืม เสื้อผ้าในงามๆก็อยาก
อืม
ซื้อให้ใส่มีเงินก็ซื้อบ่มีแล้วก็แล้วไป แค่นั้นแหละพี่น้อง
ที่น้อยที่ใหญ่ที่เฒ่าส่ำใดก็ห่วงอยู่ดีล่ะลูกเนาะคำสิว่าเป็นแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ แม่นแม่
อืม
ข่อยเข้าใจเจ้าอยู่ข่อยมีลูก
กินบ่ได้
อืม
อืม
ถ้าข่อยบ่มีลูกข่อยบ่รู้จักคิดดอก
สิชั่วสิดีส่ำใดก็ ลูกลูกคนดีก็บ่ได้การกบการเขียดมาให้เฮากิน
แม่นแหละ
เออก็ได้กินน้ำลูกผู้ขี้ซัวเฮานั่นแหละ ปูปลาตัวหนึ่งไปใส่เบ็ดใส่คอมาก็มาให้แม่กินเนี่ยนั่น
ข่อยก็ สิ่งใดข่อยไถ่บาปทุกสิ่งทุกอย่างที่ข่อยเคยก้าวร้าวแม่ข่อยเคยว่าให้แม่ข่อยข่อยก็อยากล้างบาปเด้อพี่น้องข่อยก็บ่อยากมีมีเวรมีกรรมต่อข่อย
นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย อีหลีนะ เรื่องเฮ็ดใส่พ่อใส่แม่นี่ มันแน่นอนอยู่แล้ว บาปกรรมนะพี่น้อง อันนี้รู้ดีเลยคนนะ สิ่งทุกอย่างรู้เบิดคิดคิดออกเบิดแหละ แต่บางเทื่อมัน ความโมโหเนาะ
อันนั้นนั่นมันชื่อว่ามันหอดยานหอดข้าวมันเป็นปีนี้เจ้าสิเป็นแนวนั้นเด้อ เดือนนี้เจ้าสิเป็นแนวนี้เด้อมันก็เป็นมันก็เกิดเนาะ บ่แม่นว่า อยากนั่นมันหังมีฟ้าเป็นไปซั่นซะ คือกันเฮาออกทางแบบสิแล้วเฮาก็บ่รู้จัก คือแม่มอนออกไป ก็ไปดีๆแต่งตัวไปดีๆตอนแม่มอนเกิดอุบัติเหตุบ่นึกบ่ฝันว่าแม่มอนสิเกิดอุบัติเหตุเป็นนั่นแหละฮอดว่าเออ ดวงเจ้าสิเป็นแบบนี้มันก็คือเป็น ฮอดยามดีมันมันก็ดีไปซั่นน่ะคนเฮาก็มี บาดดีบาดร้าย มีดวงขึ้นมีดวงลง มันเป็นแบบนั้นเนาะมันก็บ่เสมอกันคือว่านั่นแหละ
แม่นแหละ
อืมเฮาส่องบ่เห็นอนาคตเฮาอย่ายืนยันว่าโอ้ กูมีแล้วกูสิบ่ทุกข์อย่าไปคิดนั่นน่ะ แล้วกูทุกข์แล้วกูสิบ่มีแล้วก็อย่าไปคิดไปนะ
คนเฮามันมีขึ้นมีลง
อืมคนเฮามีขึ้นมีลง ทุกข์จะเผาให้ได้จะเผาหัวเพิ่นเว้าอืมเฮาบ่เห็นอนาคตของเฮาบ่เห็นว่าการเจ็บเป็นเฮาแบบใด ชีวิตของเฮาสิเป็นแบบใด เฮาเฮาส่องบ่เห็นภายข้างหน้าเฮารู้แต่ปัจจุบันมื้อนี้มื้ออื่น มื้ออื่นนี่ยังบ่รู้เฮารู้แต่มื้อนี้หมดไปคือมื้อนี้คือรู้ไปเออจบไปแล้วมื้อนี้มื้ออื่นแล้วมันสิเป็นแบบใดอีกก็บ่รู้อีกเนาะ มันเป็นแนวนั้นน่ะอย่าพาเดาตัวเองไปก่อนล่วงหน้าอิหยังคือกันหมดคาดคั้นล่วงหน้าบ่บ่ได้ดอก
คนเฮาบ่มีผู้ใดโรยด้วยดอกกุหลาบมาบ่
อืม อืม
มาแต่ตัวหลั่นจ้อน
แม่น
ไปตัวหลั่นตายก็ไปแต่โต มาก็มาแต่โตปลาเปื่อย ตายไปเสื้อผ้าที่เขาใส่ให้ที่เขาแต่งหน้าให้เขาก็เผาถิ่มเบิดก็ไหม้บ่เหลือแต่กระดูก
แม่นบ่ได้หยัง
อืมสังขารเขาเอิ้น
อืม
อืม
สร้างมี
ไปแบบนั้นแหละ
มีหยังก็บ่ได้เอาไปก็ไปแต่โตคือเก่าคือเพิ่นว่าแหละเออ
ไปแต่โตเพียงแต่ว่าเวลาเฮามี หรือเฮามีเงิน หรือเฮามีโอกาสเฮ็ดสิ่งดีๆเฮาอยากเฮ็ดเฮาก็พาวเฮ็ด
อืม อืม อืมใช้ชีวิตของเรา
ใช้ชีวิตครอบครัวเฮาให้มีความสุขให้มันคุ้มชีวิตมันสั้นบ่รู้จักว่าอายุเจ้าของฮอดมื้อใดเฮาบ่รู้เฮาบ่สามารถรู้ได้
ให้มันคุ้ม อืมให้มันคุ้ม แม่น
รู้แต่มื้อเกิดมื้อตายเฮาบ่รู้เด้อพี่น้อง
อืม แล้วก็บ่ท้อตัวเอง โอ๊ยกูทุกข์แล้วท้อตัวเองบ่ท้อบ่ท้อตัวเอง
อืม ท้อได้แต่อย่าถอยเขาบอกค่ะ
อืมก็ได้แต่อย่าถอย
ท้อบางเทื่อข่อยก็ท้อคือกันได้
แบบแบบนั้น
ข่อยเฮ็ดคลิปมานี่ข่อยก็ท้อได้ท้อทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าหยังบ่ว่าข่อยข่อยทุกวันนี้ข่อยก็มีความทุกข์ความเครียดของข่อยในโตข่อยมีเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่เครียดได้การทำคลิปมันก็เครียด
เรา
แต่ถ้าเกิดถ้าปล่อยวางคือ เอฟ ซี ว่า มันก็บ่เกิดปัญหา ถ้าบ่มีคนอยู่คนแย่เฮาก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเออหนึ่งหลักๆแล้วมันจะเกิดการหูเบามากกว่าการแบบทะเลาะวิวาทกันเนี่ยมันจะเกิดแบบนั้นเด้อพี่น้องถ้าบ่มีคนเว้าหยังแล้วก็แล้วไปจบบ่มีหยังเกิดขึ้น
คันทุกคนสูเงียบแล้วก็มันก็แล้วไปเนาะบ่มีหยังอืมอันนี้แง่ๆๆๆ
นี่ แม่หมอนเราก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเราผู้เฒ่าแต่ว่าซ่าเรา
บ่หยุดจักเทื่อเนาะ
เชื่อบ่ช่วงที่ข่อยผิดกันกับลาวน่ะ
หยุดจักเทื่อ
ช่วงที่ข่อยผิดกับแม่ข่อยน่ะข่อยสั่งสั่งอะไรเราข่อยเครียดให้เราเครียดเครียดแล้วเขาจะบ่ให้อภัยเรา และพอมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งสองผู้สามผู้กดเข้ามาน้องมนต์เอ้ยฟังแม่เว้าเด้อลูก นี่คือ เอฟ ซี ที่ดีและเขาหวังดีกับครอบครัวเราจริงๆนะ
อืม
ฟังแม่เว้าเด้อแม่สิบ่เว้าหยังให้เจ้า ให้เจ้าคิดเอง เจ้าก็มีลูก เจ้าก็มีน้องมะนาวแม่ก็คือแม่ ลูกก็คือลูก เออ สิ่งใดแม่เฮ็ดผิดพลาดไป เจ้าอโหสิกรรมให้แม่ เจ้าก็บ่มีบาปมีกรรมหนึ่งแม่มอนเราก็เฒ่าแล้ว ถ้าเจ้าปล่อยวางได้เด้อลูกเด้อให้เจ้าคิดหนึ่งคือเจ้าคิดซะว่าเราเฒ่าแล้วแล้วสมองเราเลอะเลือนเราอยากเว้าหยังเราก็เว้าตามประสาผู้เป็นแม่อยากให้ลูกเออนะเพิ่นบอกหมดนะเอฟ
อืม
ซี ข่อยบ่มีนะสิมาเว้าเหยาะๆแยะๆให้แม่มอน เอิ้นนั่นนู่นนี่นู่นบ่ได้นะ
เอฟซีแม่ก็มีคือกันผู้ดีเพิ่นก็บอกแม่หมอนเอ้ยให้อภัยลูกสาอืมก็มีเพิ่นบอกมาก็มีให้อภัยลูกสาได้กันได้ก็แม่ลูกกัน
อืม เป็นจั่งซั้นใดพี่น้อง แล้วก็อย่าเข้าใจผิดเด้อข่อยสิบอกกับอีแม่แต่มื้อนี้โลด
นี่เนาะอืม อืม
เจ้าอย่าเข้าใจผิดว่าข่อยน่ะสั่งการให้คนอื่นมาด่าแม่กล้าสาบานเลยบ่มีจักเทื่อทุกช่องออกมาเขาล้วนแต่เขาด่ากันเองทั้งนั้นข่อยข่อยกล้าพูดเลย เออ อันนี้
อืมๆอ่ะตอนนี้แหละลาพี่ลาน้องซะอืม
แค่นั้นแหละพี่น้องข่อยกล้าพูดเลยข่อยบ่ให้
อืม
ข่อยบ่ได้มีแต่ว่าแล้วแต่เราเราก็ด่าเขาเขาก็ด่าเราก็คือปล่อยข่อยบ่ไปหาไปห่วงไปหลงข่อย
ก็คือแบบ
เออนั่นแหละ
มีหยังนั่นล่ะบัดนี้ฮะก็คือสิผ่านไปได้แหละสิ่งร้ายๆเนาะระหว่างแม่กับลูกก็คือสิมีสิ่งที่ดีๆขึ้นได้แหละบัดนี้
แม่น ก็ภาวนาสั้นพี่น้องค่ะ
สิ่งทุกอย่างเนาะ อืมมันก็เอื้อ
ข่อยก็มีหยังก็ปกป้องแม่คือเก่าพี่น้อง
เอา คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้
สวัสดีค่ะ
อฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่อง แม่หมอนหัวใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บอยู่
บายจ้า
บาย